แพ้เพราะเรื่องนี้ โค้ชคัง ชี้สาเหตุที่ทำให้เป็นรอง วอลเลย์บอลหญิงไทย จนแพ้รวด จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการพิเศษออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ที่เมืองฮวาซองประเทศเกาหลีใต้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันเป็นทางด้าน ทัพนักตบลูกยางสาวไทย เป็นฝ่ายเอาชนะทีมรวมดาราเกาหลีใต้ไปได้ทั้งสองชุดไม่ว่าจะเป็นชุดดาวรุ่งและทีมชุดใหญ่ด้วยสกอร์ 3-1 เซตเหมือนกัน แน่นอนงานนี้สื่อแดนโสมพุ่งเป้าไปที่การทำหน้าที่คังซองฮยองโค้ชสโมสรซูวอนฮุนไดฮิลสเตทที่เข้ามารับงานคุมทีมในอีเวนต์พิเศษนี้แต่กลับไม่สามารถพาทีมเก็บชัยได้เลย ซึ่งในงานแถลงข่าวหลังจบเกมนัดที่ 2 กุนซือแดนโสมได้ออกมาเปิดใจว่า ผมรู้สึกเสียใจที่เราไม่มีเวลาเตรียมตัวมากนัก ถ้าเรามีเวลาเตรียมตัวดีกว่านี้อีกหน่อยเกมก็คงจะดีขึ้นกว่านี้และนักกีฬาทุกคนคงมีส่วนร่วม กลับกันทีมไทยเตรียมตัวมาอย่างดี ผมจึงรู้สึกได้ถึงความแตกต่างแม้มันจะเป็นการแข่งขันที่สนุกแต่เป็นเรื่องน่าเสียดายที่เราไม่สามารถทำผลงานให้ดีได้ พร้อมกันนี้โค้ชแดนโสมยังได้เสนอให้มีการเลื่อนระยะเวลาจัดการแข่งขันออกไปหลังจากมองว่ามีเวลาเตรียมทีมไม่เพียงพอเนื่องจากการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเพิ่งปิดฤดูกาลในวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา ผมคิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องดีกว่าถ้ารายการนี้จะจัดในช่วงปลายเดือนเมษายนหรือเดือนพฤษภาคมเนื่องจากบรรดาผู้เล่นคงจะมีความฟิตมากกว่านี้ โค้ชวัย 54 ปี เปิดใจ สำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยจะเดินทางกลับประเทศไทยในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ 21 เมษายนนี้ เพื่อกลับมาเตรียมความพร้อมกันต่อสำหรับการแข่งขันเนชั่นลีกและชิงแชมป์โลกซึ่งเป็นรายการสำคัญของประเทศไทย